<laughs> ตกหล่น นี่ สวนของข้อย ว่า สิได้สอนฮวกอยู่ดอก เพราะว่าฝนตกลงมา มันมีน้ำเนาะตรงนี้ ผู้ใดมาลักอึ่งข้อยดอกเมื่อคืนก่อนนั่น เพราะว่ามันมีน้ำ จะพามาดูไข่อึ่งไข่ เพราะว่าตรงนี้มันมัก มักออกเนาะ เขาย่างจนแปนเบิดเขามาลักอึ่งข้อย นอนฟังเสียงอึ่งอย่างดี เนี่ยบ่วงน้ำตรงเนี้ย มันจะมีอึ่งมาไข่ เขาก็นอนฟังเสียงอึ่งฮ้องแยกแยก แค่นี้พูน มันใกล้ทางเนาะ คนเลยมาเอา โว้ย โอละแหน่ <laughs> โอละแหน่ โอละแหน่ บ่เกินอาทิตย์หน้า ได้แท้ ได้สอน เตรียมหาหวิงไว้โลด มะหมอกมะม่วง ก็มีพอได้เล็มอยู่ เด้อ เอาบรรยากาศที่บ้านสวนมาฝาก ระบบก็มักแหน่เด้อ มักให้ส่งออกแหน่ <laughs> เดินชม โอ้ มีมะ มี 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 มีรังมดแดงบ่น้อ มะม่วงก็มีพอได้กินได้เล็มอยู่ อืม โอ้ ต้นนี้มีอยู่สองหน่วย เขาเอาบ่เบิด สามสี่หน่วย น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ เขียวเหวย เขียวเหวย หาหน่อหมอกหน่อไม้ โอ้ หนึ่งหน่อ สองสามหน่อ ตะเปาะแปะแปะ ตะปุติปิ ข้อยว่าสิมาเอาออกอยู่นี่ กอหน่อไม้ อืม ต้องฟันออกอีกมันสูงโพด มันกลายหัวเข่าพู้นเนาะ มันสูงเกินไป ต้องฟันลงอีก คิริอี สงสัยขวยมดแดงมั้ง อุ้ยขวยอันนี้มั้ง แมงอีนูน แม่บอกให้เอามากินอยู่แต่ไม่เอามากิน เอาละฮอดข้างบ้านข้างสวนดู กระท่อมทำใจ ให้สวน ปะซานไปละ บ๊ายบาย